สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss นะครับในวันอังคารที่ 13 มกราคม 2558 กับผมอดิตประทุมตะนะครับมาดูการสรุปตลาดหุ้นในบรรยากาศภาคเช้ากันบ้างครับแน่นอนว่ายังคงได้รับในเรื่องของปัจจัยจากการกดดันของภาพรวมภาพใหญ่อย่างตลาดหุ้นของสหรัฐที่ส่งผลให้เมื่อคืนนี้ปรับลดลงฉะนั้นเป็นไปตามในทิศทางเดียวกันครับเพราะว่าวันนี้ตลาดหุ้นไทยเปิดมายังคงเห็นสัญญาณการปรับลดลงไปค่อนข้างหนักครับลงไปจุดต่ำสุดวันนี้ 1,515 จุดหลุด 1,520 จุดไปนะครับในขณะที่จุดสูงสุดในระหว่างวันอยู่ที่ประมาณ 1,532 จุดและล่าสุดบรรยากาศในครึ่งภาคเช้าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับปรับลดลงไป 2.03 จุดอยู่ที่ระดับ 1,529.18 จุดครับส่วนมูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ประมาณ 22,000 กว่าล้านบาทส่วน5อันดับหลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายสูงสุดครับ True วันนี้ยังคงนำมาเป็นอันดับ1แต่ว่าปรับลงไป 10 สตางค์ราคาหน้ากระดาษล่าสุด 12 บาท 20 สตางค์นะครับส่วน ITD เริ่มเห็นสัญญาณการปรับตัวขึ้นแรงในช่วงก่อนจะปิดตลาดครับบวกขึ้นมาแล้วถึง 15 สตางค์ราคาหน้ากระดาษล่าสุด 7 บาท 90 สตางค์ AGD ยังคงบวกร้อนแรงตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับวันนี้ยังคงสามารถบวกขึ้นมาได้อีก 13% ครับหรือประมาณ 60 สตางค์ราคาหน้ากระดาษล่าสุด 4 บาท 96 สตางค์ส่วนวันนี้ปตท.นะครับมีบิ๊กล็อตในเรื่องของการขายออกมานะครับส่งผลให้วันนี้ปรับลดลงไป 5 บาทครับราคาหน้ากระดาษล่าสุด 328 บาทและเอกรัฐวิศวกรรมหรือ AKR นะครับวันนี้ปรับบวกขึ้นมา 6 สตางค์ครับราคาหน้ากระดาษล่าสุด200ขออภัยครับ2บาท94 สตางค์ครับ บรรยากาศตลาดหุ้นไทยที่มีสัญญาณการปรับลดลงแรงค่อนข้างหนักตั้งแต่เมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับแม้ว่าจะหลุดจากระดับประมาณ 1,520 ไปแต่เริ่มเห็นสัญญาณการ rebound กลับขึ้นมาได้ก่อนที่จะมีการปิดตลาดปรับลดลงไปเพียงแค่ 2 จุดในช่วงครึ่งเช้านะครับฉะนั้นบรรยากาศหลังจากนี้กำหนดกลยุทธ์การลงทุนได้อย่างไรบ้างเดี๋ยวไปพูดคุยพร้อมกันครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับรองกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปครับคุณรณกฤตสารินวงศ์ครับสวัสดีครับคุณรณกฤตครับ
คุณบัณฑิตครับ สวัสดีครับ
ครับค่อนข้างจะต้องกังวลไหมครับเมื่อเช้านี้ลงค่อนข้างแรงพอสมควรครับคุณรณกฤตครับ
ครับ เมื่อเช้าราคาน้ำมันยูโรนะครับ ก็เลยทำให้
ครับ
ปัจจัยของความกังวลเรื่องราคาน้ำมันเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ ล่าสุดเองถ้าเกิดเรามาดูราคาน้ำมันก็ยังคงทำระดับต่ำสุดอยู่นะครับยังคงต่ำลงเรื่อยๆอยู่
ครับ
แล้วก็ ตลาดหุ้นรวมภูมิภาคในช่วง ตอนนี้เองเนี่ยก็มีสลับบวกแล้วก็สลับลบการเคลื่อนไหว อยู่ในกรอบค่อนข้างจำกัดนะครับ
ครับ
แต่ก็เราจะเห็นว่าดัชนีนิเคอีนั้นที่ลดลงไปเยอะในช่วงก่อนหน้านี้
ครับ
ก็ดีขึ้นมาเล็กน้อย นะฮะ โดยภาพรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าตลาดวันนี้ในช่วงบ่ายเอง น่าจะมีช่วงของการลดลงที่ไม่น่าจะหนักกว่าในช่วงเช้านะครับ
ครับ
โดยมี กรอบแนวรับของ ในช่วงบ่ายนะฮะซึ่งถ้าเกิดเราดูในช่วงเช้าเนี่ยวันนี้ลงไปต่ำสุดที่
ครับ
1,515 นะครับ
ครับ
ในช่วงบ่ายผมคิดว่า 1,520 น่าจะรับอยู่
ครับ
นะครับส่วนแนวต้านในช่วงบ่ายนั้น ก็จะเป็นที่ไฮของช่วงเช้าก็คือ 1,533 จุดโดยประมาณ
ครับ
ก็น่าจะอยู่ในกรอบตรงนี้ครับ
ก็ยังคงอยู่ในกรอบในช่วงระยะแบบนี้ไปก่อนนะฮะ
ครับเนื่องจากเมื่อเช้านี้เปิดลงมาค่อนข้างลึกนะครับลบไปประมาณ 14-15 จุดการที่เปิดลงมาลึกเนี่ยนะฮะ
ครับ
ทำให้เซนิเมนต์ตลาดเนี่ยกลับมารับตรงแนวรับกันนะครับก็เลยทำให้ตลาดฟื้นตัวเพราะฉะนั้นช่วงบ่ายก็อาจจะยังคงติดลบอยู่แต่น่าจะมีช่วงการลบน้อยลงครับ
ครับ ครับคุณรณกฤตครับในหุ้นกลุ่มน้ำมันนี่จะถือว่าได้รับแรงกดดันมากเลยไหมฮะเพราะว่าดูจากปตท.ก็มีการปรับตัวลดลงตั้งแต่ช่วงเช้า
ครับหุ้นในกลุ่มน้ำมัน ก่อนหน้านี้รับปัจจัยบวกเรื่องของการปรับราคา LPG นะครับหลังจากนั้นไปก็รับรู้ข่าวแล้วนะฮะตอนนี้ก็คงมองเรื่องผลประกอบการที่จะประกาศว่า
ครับ ครับ
ผลประกอบการนั้นจะได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนที่ทำให้นักลงทุนตอนนี้เองก็ระมัดระวังแล้วก็
ครับ
นักลงทุนต่างประเทศเองถ้าเราดูข่าวในช่วงเช้ามีบางเฮาส์ในต่างประเทศเนี่ยให้ความกังวลเรื่องราคาน้ำมันนะฮะ
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าเขายังให้ความกังวลเรื่องราคาน้ำมันก็แสดงว่าหุ้นในกลุ่มพลังงานน้ำมันเนี่ยอาจจะยังคงถูกลดน้ำหนักอยู่นั่นเองครับ
ครับก็น่าจะยังคงถูกลดน้ำหนักอยู่ในช่วงนี้สำหรับหุ้นในกลุ่มน้ำมันนะครับ
ใช่ครับ
ครับฉะนั้นในบรรยากาศในช่วงบ่ายที่ยังคงวิ่งในกรอบแคบที่คุณรณกฤตบอกไป 1,520 เป็นแนวรับแล้วก็ด้านบนประมาณ 1,533 ประเมินในเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนในช่วงบ่ายยังไงดีครับ
ครับ ผมยังคงมองว่า หุ้นใหญ่ๆนั้นเรายังคงต้องยังต้องไม่ใช่จังหวะของการเข้าไปเก็บนะครับ
ครับ
เราจะเห็นตลาดในตอนนี้เองนักลงทุนจะเป็นการ trading ลักษณะของยอมรับความเสี่ยงได้ก็คือเข้าไป
ครับ
trading ในตัวขนาดเล็ก หรือแม้กระทั่งหุ้นที่มีติดระบบ cash balance เองนักลงทุนก็ยังคงที่จะกล้าเข้าไปเสี่ยง
ครับ
ก็แสดงว่าบรรยากาศตอนนี้เองเนี่ยนักลงทุนหันไปจับจังหวะในหุ้นขนาดเล็ก
ครับ
นะฮะก็เลยทำให้ดัชนีนั้น อาจจะผันผวนไม่มากนัก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกำหนดกลยุทธ์ตอนนี้ผมคิดว่าในตอนบ่าย หุ้นที่มีแนวโน้มราคาไม่สูงมากนะคือต่ำ10
ครับ
บาทน่าจะยังคงเป็นกลุ่มที่ได้รับความนิยมต่อเนื่องครับ
ครับฉะนั้นถ้าประเมินแบบนี้มีแนะนำเป็น top pick ไหมครับสำหรับช่วงบ่ายครับ
ครับ ในช่วงบ่ายเองเนี่ยก็คงจะต้องไม่พ้นหุ้นในกลุ่มที่มีลักษณะใกล้เคียงกันซึ่งเราจริงก็ต้องบอกว่าต้องมีหลากหลายบริษัทนะครับ
ครับ ครับ
ยกตัวอย่างเช่น หุ้นที่เกี่ยวเรื่องของ digital economy นะครับตอนนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าก็ต้องเรียนว่าขอเป็นการ
ครับ
trading นะครับเนื่องจากว่าตลาดตอนนี้บรรยากาศเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะ
ครับ ครับ
หุ้นที่เกี่ยวเรื่องของดิจิทัลเนี่ยก็คงจะต้องไปมองที่ตัว SVOA
ครับ
นะครับตัว SVOA เป็นหุ้นที่ มีโอกาสที่จะรับงานวางระบบของทั้งในและต่างประเทศ
ครับ
นะฮะซึ่งเป็นตัวหนึ่งที่ ตัวบริษัทเองมีบริษัทลูกหลายบริษัทนะครับเช่นบริษัท IT City หรือบริษัท SPVI เหล่านี้เนี่ย
ครับ
เมื่อรวมกันแล้วทำให้บริษัทมี สินทรัพย์ซ่อนที่เกิดขึ้นจากการประเมิน book value อยู่ค่อนข้างสูงนะครับมันก็มองอย่างนี้แล้วผมว่า
ครับ
SVOA เป็นบริษัทหนึ่งที่เป็นบริษัทที่ขนาดเล็กที่มีราคาขนาดเล็กที่นักลงทุนสามารถจะจับจังหวะในการ
ครับ
trading ในระยะนี้ได้ครับ
ครับถ้าจับจังหวะ trading ในช่วงระยะนี้ขออนุญาตขอ
ครับ
stop loss ไว้นิดนึงครับคุณรณกฤตครับ
ครับ ครับ SVOA เองถ้าเกิดเรามาดูในเรื่องของราคาหุ้นเนี่ยนะครับปัจจุบันล่าสุด
ครับ
อยู่ที่1บาท80 1บาท85นะครับ
ครับ
หุ้นตัวนี้มีสภาพคล่องค่อนข้างดีนะครับโดย ช่อง bid และ offer ตั้งแต่ละช่องก็ มีประมาณหลายแสนหุ้นนะครับซึ่งถือว่าเป็นหุ้นเล็กที่มีสภาพคล่องดีนะครับ
ครับ อืม
การกำหนดจุดเราจะให้กรอบเป็นกรอบแนวรับนะครับปิดที่ 181บาท85นะครับกำหนดไว้ว่าถ้าราคาหุ้นไม่สามารถจะรับอยู่ตรง1บาท80ต้องยอม
ครับ
cut loss นะครับ
ครับ
ส่วนแนวต้านนั้นมองที่แนวต้าน2บาทนะฮะ
2 บาทนะครับ
ครับใช่ครับ
ถ้าหากว่า1บาท85สตางค์รับไปอยู่ให้เป็นจุด cut loss นะครับ
cut loss ที่1บาท80ครับ
1บาท80ขออภัยครับ
ครับ
ได้ครับนี่ก็เป็นภาพรวมของการกำหนดกลยุทธ์และการลงทุนต้องขอขอบพระคุณมากนะครับคุณรณกฤตครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ อย่างที่คุณรณกฤตบอกไปนะครับในช่วงบ่ายในช่วงนี้ยังคงเป็นลักษณะกรอบของการแกว่งที่ค่อนข้างลงมาลึกนะครับตั้งแต่ช่วงเช้ากรอบของวันนี้ในช่วงบ่ายนะครับประเมินไว้แนวรับ 1,520 น่าจะสามารถรับอยู่ได้ในขณะที่แนวต้านด้านบนน่าจะไปปะทะแนวต้านเดิมที่เมื่อเช้านี้ขึ้นไปทำจุดสูงสุดประมาณ 1,533 จุดนะครับแล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่าบรรยากาศในช่วงนี้หุ้นกลุ่มใหญ่ยังไม่ค่อยจะกลับมาสำหรับในการเล่นสักเท่าไหร่ฉะนั้นบรรยากาศในช่วงนี้จะเป็นลักษณะ trading ครับซึ่ง top pick วันนี้ที่ทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์คันทรี่กรุ๊ปแนะนำไว้เป็นตัวหุ้นของ SVOA นะครับประเมินเอาไว้นะครับราคาหน้ากระดานล่าสุดก่อนที่จะมีการเปิดตลาดในช่วงภาคบ่าย1บาท85สตางค์นะครับประเมินแนวต้านไว้ที่ประมาณ2บาทในขณะที่ดูแนวรับประมาณ1บาท85และถ้าหากว่าหลุดต่ำกว่า1บาท80ให้ใช้1บาท80เป็นจุด cut loss ครับนี่เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงภาคบ่ายที่วันนี้เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับขอให้คุณผู้ชมลงทุนกันอย่างมีสติแล้วก็ดูในเรื่องของปัจจัยต่างๆเข้ามาในเรื่องของการประกอบการลงทุนได้ครับหมดเวลาสำหรับรายการ Stop Loss ช่วงบ่ายนี้แล้วนะครับผมบดินทร์ ประทุมตาและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ